มีผัวหล่อก็ยังไม่เท่ามีผัวขับอีซูซุวาซานนะ
แม่นหยังเนี่ยแม่นความใด
<laughs> รุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะรุ่นขุนแผนในเมืองไทยนะออกไปแล้วท่านจะหาเซิงได้ตามใจ
ครับ
เซิงบ้านหลังนั้นเซิงบ้านหลังนี้ เซิงคนนั้นเซิงคนนี้
ปะโถ
<laughs> เพราะมันเป็นรถขุนแผนเมืองไทย รุ่นปั้นตากครับ
พวด
นะสุดท้ายหอยดูดเงินจนหมดนะ <laughs> พี่น้องระวังรุ่นนี้นะ
มันจะทำให้ครอบครัวท่านแตกแยก
ใช่ มันเป็นที่ล่อตาล่อใจขนาด มันเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
มันเกี่ยวที่คนด้วย
เออ
คนขับเนาะ
บ่ได้เกี่ยวอย่างน้ำรถหรอกจ้ะ
อ้าวดีแม็กซี่ประตู LDA มานี่3คันครับฟรีดาวน์ออกรถ0บาท บัตรประชาชนใบเดียวผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาท ปีที่ 2 ผ่อนหมื่นหน่อยๆฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0บาท บัตรประชาชนใบเดียว LDA 3คัน เลือกมาจะเอาสีไหนพี่น้อง